ท่ามกลางความมืดมิดของราตรี อากาศเย็นเยือกพัดโชยผ่าน เสียงร้องโหยหวนดังก้องไปทั่วป่า ชายหนุ่มนามว่าต้น กำลังวิ่งหนีตายจากอะไรบางอย่าง หัวใจของเขาเต้นรัว ร่างกายของเขาสั่นเทา เหงื่อไหลอาบใบหน้า ต้นไม่รู้ว่าเขากำลังวิ่งหนีไปทางไหน เขาเพียงรู้ว่าเขาต้องการหนี และหนีออกจากสถานที่อันเลวร้ายนี้ เขาคิดเสมอว่าเขาต้องรอดกลับไปให้ได้ ได้แต่เพียงภาวนาในใจ ขอให้ค่ำคืนนี้ผ่านไปได้โดยเร็วที่สุด ต้นเป็นเด็กหนุ่มวัย ยี่สิบสาม ปี สถานะปัจจุบันคือ เขาตกงานมาหลายเดือนแล้ว ครอบครัวของต้นเริ่มบีบให้เขาหางานทำ เขาก็พยายามหางานไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังหางานไม่ได้สักที จนอยู่มาวันหนึ่ง เขาได้เล่น เฟซบุ๊ก ที่เข้ากลุ่มหาสมัครงานที่เขาเป็นสมาชิกอยู่ เขาเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งประกาศรับสมัครงาน ให้ไปทำงานเป็นแอดมินดูแลระบบคอมพิวเตอร์ที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในประเทศเพื่อนบ้าน รายได้ สี่หมื่น บาทต่อเดือน พร้อมอาหารและที่พัก เห็นดังนั้นต้นตาลุกวาวขึ้นมาทันที รีบทักแชทไปหาเจ้าของโพสต์ สักพักใหญ่เจ้าของโพสต์ก็ติดต่อกลับมา ประมาณว่าถ้าสนใจงานจริงๆให้ทิ้งเบอร์ไว้ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับ ต้นทิ้งเบอร์ไว้ที่หน้าเฟซ ในทางแชท ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง ก็มีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมา โดยอ้างว่าเป็นตัวแทนของบริษัทจัดหางาน ได้รับมอบหมายให้ดูแลคนที่สนใจสมัครงานที่จะมาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนี้ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเพียงพร เป็นเจ้าหน้าที่ประสานงานและดูแลคนที่จะข้ามมาทำงานที่รีสอร์ทแห่งนี้ สวัสดีครับ ผมชื่อต้นครับ ผมสนใจงานนี้ครับผม ผมต้องทำอย่างไรบ้าง ต้นเอ่ยกลับไป คุณก็เตรียมเอกสารทั่วๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวทางเราจะนัดเจอกันอีกที ก่อนที่เราจะข้ามไปทำงานที่รีสอร์ทแห่งนี้ บทสนทนาคร่าวๆ ระหว่างต้นกับคุณเพียงพรจบลง จนถึงวันนัด ต้นได้เดินทางไปที่เขตรอยต่อระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน เมื่อต้นมาถึง พบกับคนไทยคนอื่นๆ ที่มาถึงก่อนต้น และนั่งรอที่จะข้ามแดนเช่นกัน เมื่อทุกคนที่มาถึงตามนัดแล้ว เจ้าที่ก็ให้ขึ้นรถกระบะเก่าๆคันหนึ่ง โดยพาไปที่โรงแรม ใกล้ๆแนวชายแดน เมื่อถึงโรงแรมแล้ว มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า เดี๋ยวเราจะเดินทางข้ามเขตแดนกันตอนกลางคืน ตอนนี้ให้ทุกคนไปพักที่โรงแรม และเตรียมตัวไว้ก่อน ด้วยความแปลกใจ ทำไมต้องเป็นเวลากลางคืน มีหนึ่งในคนไทยที่จะสมัครงานนี้ พูดสอบถามขึ้นมาว่า ทำไมต้องเป็นเวลากลางคืนด้วย แรกๆเจ้าหน้าที่ก็ตอบกลับไปดี แต่พอเวลาโดนซักมากๆก็จะหวาดใส่ คุณจะทำงานไหม ถ้าทำอย่าเรื่องมาก ด้วยความหวาดกลัว และหลวมตัวมาแล้ว จึงไม่มีใครซักไซ้ไล่เลียงอีก ทำให้ต้องเลยตามเลย ต้นรอดูสถานการณ์ก่อนว่าจะเอาอย่างไรดี จนเหตุการณ์ผ่านไปจนถึงตอนกลางคืน ทุกคนถูกเรียกออกมาจากห้องพัก เดี๋ยวพวกเอ็งทุกคนเดินตามมาทางนี้นะ พวกเราน่าจะไปถึงที่นั่นตอนเช้า มีคนคนหนึ่งในที่สมัครงานนั้นตะโกนว่า อ้าว ไงเป็นแบบนี้ล่ะ นี่มันลักลอบเข้าประเทศนี่ ตกลงยังไงกันเนี่ย เสียงดังโบ๊ะ ชายคนนั้นโดนตบด้วยปืนที่หน้า มึงอย่ามาเป็นพระเอกแถวนี้ พวกมึงกลับไปไม่ได้แล้ว เดี๋ยวพวกมึงต้องเดินไปตามแนวทางเส้นทางธรรมชาตินี้ อย่าได้ถามอะไรมาก ถ้ายังไม่อยากเป็นผีเฝ้าป่า ทุกคนที่มาจากสถานที่ต่างๆ ตั้งใจมาสมัครงาน โดนบังคับให้แอบเดินทางออกจากประเทศไทย ไปฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแบบผิดกฎหมาย ทุกๆคนเดินทางไปเรื่อยๆ และไปถึงจุดหมายช่วงรุ่งเช้าของอีกวัน เมื่อมาถึงพบกับรีสอร์ทที่จะไปสมัครงานนั้นไม่มีอยู่จริง พบว่าเป็นตึกเก่าๆ ที่มีทางเข้าออกทางเดียว พวกคนที่มาสมัครงานโดนต้อนเข้าตึกหลังนี้ไป อ้าว พวกมึงทุกคน เดี๋ยวพวกมึงเอาของมาเก็บนะ แล้วเดี๋ยวเรามารวมตัวกันตรงจุดนี้อีกประมาณ สามสิบ นาที แล้วอย่าคิดหนีล่ะ ถ้าพวกมึงหนีมึงตาย ชายรูปร่างบึกบึน พูดไทยไม่ชัด กล่าว พูดขึ้นมา พูดขู่คนไทยที่มาทำงานที่นี่ทุกคน เมื่อทุกคนเอาของไปเก็บที่พักแล้วก็มารวมตัวกันอีกครั้ง ชายฉกรรจ์คนนี้ก็พูดอธิบายให้ทุกคนฟังว่าจะต้องทำอะไร หน้าที่ของทุกคนคือมีหน้าที่หลอกเงิน โดยการโทรไป หรือที่เรียกกันฮิตก็คือแก๊งคอลเซ็นเตอร์นั่นแหละ ชายคนนี้พูดให้ฟังว่าทุกๆคนมีค่าตัว ถ้าใครทำงานได้เงินแล้ว ถ้าถึงจุดจุดหนึ่งสามารถไถ่ตัวเป็นอิสระได้ก็จะปล่อยตัวกลับไทย ทุกๆคนได้ฟังดังนั้นยังไม่มีทางเลือก จึงต้องทนทำงาน เวลาผ่านไปต้นเริ่มปรับตัวกับสถานที่ที่นี่ได้แล้ว แต่ก็เห็นคนคนหนึ่งที่ทำงานมาอยู่ก่อน แต่ยังไม่สามารถหลอกเงินคนได้ จึงถูกจับไปซ้อม ปางตาย และพวกที่คิดหนีก็ถูกซ้อมปางตายด้วยเช่นกัน ทำให้ต้นไม่กล้าคิดทำอะไรนอกเหนือจากนี้ และถ้าตนคิด วันหนึ่งก็คงต้องเป็นตน ที่จะโดนแบบนี้เช่นกัน ถ้ายังไม่สามารถหลอกเงินชาวบ้านได้ ดังนั้นต้นก็ต้องทนอยู่กับสภาพแห่งนี้ และหลอกเงินมาให้แก๊งนี้ได้มากที่สุด ทั้งๆที่ตัวเองไม่อยากทำ ต้นอยู่จนรู้ว่าจะมีรถเข้ามาที่ตึกนี้วันไหนมาเวลาเท่าไหร่ ต้นจึงเริ่มวางแผนที่จะคิดหนี จนมาถึงคืนนี้ รถมาส่งของ ต้นแฝงตัวไปกับรถโดยที่คนคุมไม่รู้และหนีออกมาได้ ระหว่างทางโดนไล่ตามจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี้ ต้นได้หนีไปถึงแนวป่า ต้นเริ่มรู้สึกว่ามีความหวังขึ้นมาที่ตัวเองมาถึงจุดนี้ได้แล้ว จึงรีบวิ่งเข้าไปในป่า แต่ยิ่งเดินไปเท่าไหร่ ก็ยิ่งลึกขึ้นลึกขึ้น และไม่รู้ว่าตัวเองไปทางไหน จากป่าที่ไม่รก ก็เริ่มรกทึบขึ้นมาเรื่อยๆ เขาไม่สามารถย้อนกลับไปทางเดิมได้แล้ว เพราะกลัวว่าจะพบกับพวกที่ไล่ตามเขามา เขาจึงเดินทางเข้าไปเรื่อยๆ คืนนี้เป็นคืนเดือนหงาย พระจันทร์สวยนวลตา ต้นหนีไปเรื่อยๆ แต่เหมือนกับมีอะไรตามเขาอยู่ เสียงร้องโหยหวนดังลั่นป่า จากป่าที่เงียบสงัด ได้ยินเสียงนี้ชัดเจนมาก ต้นคิดในใจ เสียงนั้นเป็นเสียงตัวอะไรวะ ต้นพยายามเดินต่อไปเรื่อยๆ จนเดินมาพบกับห้างห้างหนึ่ง ต้นรีบปีนขึ้นไปบนห้าง ในใจคิดว่าอย่าให้เจอตัวอะไรออกมาเลย เพราะตอนนี้เขาไม่มีอุปกรณ์อะไรป้องกันตัวเลย นอกจากมีดปอกผลไม้อันเล็กๆอันเดียว ที่หยิบติดตัวมาตอนหนีออกมาจากตึก เสียงโหยหวนที่ได้ยินก็ดังขึ้นมาเป็นระยะ ต้นใจแทบจะหยุดเต้น เมื่อเห็นภาพที่มีเงาตะคุ่มโผล่ออกมาจากแนวชายป่าด้านขวามือของเขา ภาพที่เห็นชัดเจนมาก เพราะเป็นคืนเดือนหงาย เป็นภาพคนแก่ผมสยาย สภาพผอมโซ เดินเข้ามาใกล้ๆห้างที่เขาปีนขึ้นไป เสียงหวีดร้องอยู่ในลำคอของยายแก่คนนี้ ดังเข้าไปถึงโสตประสาทรับรู้ของต้น จนต้นฉี่แตกเลอะเต็มกางเกง ต้นนึกถึงหน้าพ่อแม่ หน้าปู่ที่ต้นรัก พูดในใจว่าขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองผมด้วย เหมือนมีอะไรบางอย่างทำให้ผียายแก่คนนี้ไม่กล้าเข้าใกล้บริเวณห้างมากกว่านี้ ได้แต่ร้องเสียงแหลมแล้วสักพักก็เดินหายจากไป ต้นเข่าอ่อนขาไม่มีแรง และนั่งพักอยู่บนห้างจนถึงเช้า ต้นเดินทางไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ทิศเหนือใต้เดินมาสักพักหนึ่ง พบกับคนหาของป่า แต่ก็พูดสื่อสารกันได้บ้างไม่ได้บ้างต้องใช้ภาษามือเข้าช่วย คนหาของป่า ได้พาต้นเข้าไปในหมู่บ้าน หาข้าวหาอาหารให้ต้นกิน ต้นได้เล่าเรื่องราวที่ตนเจอเมื่อคืนให้คนในหมู่บ้านฟัง ชาวบ้านบอกว่า สิ่งที่ต้นเจอคือผีปอบที่ชาวบ้านขับไล่ออกจากหมู่บ้านไม่นานวันนี้ซึ่งผีตัวนี้อาศัยอยู่ที่ท้ายหมู่บ้าน เมื่อต้นรู้สึกดีขึ้นแล้ว ชาวบ้านได้พาต้นกลับมาส่งฝั่งไทย ต้นเล่าเรื่องราวทุกอย่างที่ตัวเองได้พบเจอให้เจ้าหน้าที่ฝั่งไทยฟังทั้งหมด และได้เป็นที่มาของการร่วมมือกันระหว่างตำรวจและทหารฝั่งไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน ในการร่วมมือกันทลายรังของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เมื่อต้นกลับถึงบ้าน พ่อและแม่ได้ทำพิธีเรียกขวัญ และพูดปลอบใจต้น ต้นได้เล่าให้ทุกคนฟัง ว่าตอนที่ได้เจออะไรในป่าและรอดมาได้เพราะนึกถึงพระคุณพ่อแม่และปู่อันเป็นที่รัก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเมื่อผมถูกหลอกให้ไปเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง ถ้าอยากให้ผมเล่าเรื่องอะไรหรือมีเรื่องราวที่อยากฝากผมเล่า รบกวนฝากได้ที่เพจได้เลยนะครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจด้วยเด้อขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ